สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง YouTube แล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทาง เพจ Facebook บองดำ อินดี้ด้วยละกันเด้อครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวนำครับผมนะครับ จำเรียบสูระเมเอาบองโปนเขมรกัมพูเจีย สวัสดีแซบสายกุณะ ครับเอาสวัสดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทุกสำเนียงทุกภาษาทุกชนทุกชาติไปนะครับ FC ทุกท่านมาจากหลากหลายที่เหลือเกินนะครับผม ก็สวัสดีให้มันครบให้มันถ้วนเนาะ วันนี้ก็จะพา ท่านมา ฟังระบบเสียงของอาจารย์มงคลซาวนะครับ หรือเจ้าของ YouTube มงคลซาวดัมซิ่งนะครับ ไทยแลนด์ลืมไทยแลนด์เขาด้วยนะ <laughs> วันนี้รู้สึกว่าจะลงงานบวชครับผมนะครับ งานบวชเป็นตู้ผีเสื้อ4ใบนะครับแล้วก็เสียงกลาง4นะครับ 4x4 ชุดนี้สะเทือนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราต้อง ลงไปฟังนะครับพาพี่น้องไปฟังนะครับกับชุดออกงานของอาจารย์มงคลซาวนะครับ นานๆทีจะได้ฟัง ระบบเสียงผีเสื้อ คางหมูนะ คางหมูหรือเปล่านะน่าจะคางหมูแหละผีเสื้อคางหมูนะครับ ของอาจารย์มงคลนะ เดี๋ยวเราลงไปฟังระบบเสียงของอาจารย์มงคลกับงานบวช ในหมู่บ้านของเขาเองนะครับ บ้านตาสะดำน้อยตำบล อะไรบ้านปรือครับผมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อนแล้วกันครับ
ណាអើយឡាឡាអើយឡាណាអើយលាតងចមកមកតាមយេដែលកើតในบ้านดูเล บ้านรัวบอง เลียตองพญายเอ้ยลูกกำนันเลียตองกันตรึงโบราณ គឺព្រាមឆ្លងមានមហរីពីអស្លៃមានតងអោចារសមានឆៃអើយហៅភ្លឹងផងមួយភ្លឹងនេះងាអើយឡាអើយឡាណាងណាងអើយមកអើយភ្លឹងនេះនៅតាមដប់ចាំអីអាឡាយនៅឈប់ណរកខាងរបងបលឺ សលេងអើយ ឪចារហៅមានតង់កន្លងនំត្រាវ មកដៃចងគិណាបងប្អូនណទៀងប្រុសស្រីនងបានហៅភ្លឹងចងដៃអើយ ម្នាក់ម្ដងចងដៃឆ្វេងឡាអើយឡាអើយឡាអើយ ចងដៃឆ្វេងអើយ អុយនៀកចាំស្នេហ៍នងចងដៃស្ដាំ អុយគៀបកងលាលោកភយាយអើយ លោកកំណាន់មានតង់កន្ទ្រឹងបុរាណ គឺត្រៀមឆ្លងមានមហរីអើយ ពីអូស្លៃមានតង់អោចារសមានឆាយអើយ ហៅភ្លឹងផងមួយភ្លឹងមៀអើយឡាអើយឡាអើយ មកអើយភ្លឹងនេះណនៅតាមដប់ចាំអីអាឡាយនៅឈប់ណរកខាងរបងបលឺសិនលេងអើយ ឪចារហៅមានតង់កន្លងនំត្រាវ មកដៃចងគីណាបងប្អូនណទៀងប្រុសស្រីនងបានហៅភ្លឹងចងដៃអើយ ម្នាក់ម្ដងចងដៃឆ្វេងឡាអើយឡាអើយឡាអើយ ចងដៃឆ្វេងអើយ អុយនៀកចាំស្នេហ៍នងចងដៃស្ដាំ អុយគៀបកងស្នេហ៍កើតប្រុសងយ ពេញបារមីក៏បានអ្នកស្រុកគីល្បីគ្រឿនគេហៅអើយលោកបងឡាអើយហាអើយ។
เอา กันตรึมงานบวช จากคุณพ่อส่องแสง รุ่งเรืองชัยครับผม น่าจะเรื่องอี โอ้ มันกัน
คนวอยเยอะมากเลย
ฮะ
คนวอยเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เดินรองครามกี้
คนวอยเริ่มจะนับเลยไง ฟังเพลงอะไรดีครับ
ฟังอย่างเดียวไม่ต้องพูดนะครับวันนี้ฟังอย่างเดียว
มือซ้ายมือขวา
อ๋อ มือขวานอก
ขวานอกแล้ว
โอ้มือขวานอกแล้ว งามเลย
คุยกันก่อนไหม
ฮะ
คุยกันก่อนไหม
เอ๊ะ ต้องคุยด้วยบ่
ผมไปนอนมาเมื่อกี้แอบไปนอน
คำว่าแม่นี้ช่างมี ความหมายจริงแท้ โอ้ลูกหญิงชายได้เกิดกายก็เพราะคุณแม่ พระคุณนั้นยิ่งใหญ่แท้ แม้ฟ้าดินยังเทียบไม่ได้ จะหาใครในที่ มาดีเปรียบเทียบแม่เราได้ โอ้แม่เราเอ๋ยลูกไม่เคยลืมคุณยิ่งใหญ่ เทิดทูนแม่นี้รักแม่ทั้งลูกหญิงชายแม่เอ๋ยไม่เหมือนใคร พระคุณใหญ่คือแม่เราแทน ลูกขอแทนคุณบูชา กตัญญูต่อคุณพ่อแม่ แม่แก่ชราจะหาใครในมาเลียวแลง โอ้ลูกหลายคน แม่ก็ทนเลี้ยงได้แน่แท้ โทลูกหลายคนดูแล และเลี้ยงแม่คนเดียวนั้นได้ พระคุณแม่ยิ่งใหญ่สุด บุตรนี้สุดพันละนาได้
โอ้ของแท้ครับพี่น้องครับ
ปล้นเข้ามาครับของแท้ครับ
โอ้ได้ของดีมาใช้ครับผมนะครับ เจ๋วเลยครับ ตอนนี้ใช้สองแท่นนี้ครับผม มีแท่นหนึ่งกลางแท่นหนึ่งครับ
นี่เบสนี่เบส นี่กลาง นี่แหลม
เอาสามทางนะบอก
ครับอันนี้มอนิเตอร์
อนุนามคอย เอาชนะละสี่ดอกเลย
ครับสี่ดอก
ชนะละสี่ดอกเลย
ครับ
สามทางแล้ว
เยอะมากดอกสามทาง
สามทางแล้วครับตอนนี้ได้ ไมค์ซาวิชั่นมาใช้แล้วครับเจ๋ว จะถึงพิธีการแล้วครับผมนะครับ
วันนี้ลูกชายแม่เอ๋ยของแม่คนนี้ ขอบวชแทนคุณ แผ่บุญ
เดี๋ยวเราฟังเสียงไมค์ตัวใหม่ของเขาก่อนครับซาวิชั่นนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับก็ระบบก็ เดิมครับ ก็มีแค่
1 2 3 4
ไมค์ตัวใหม่ครับแค่นั้นเองแล้วก็เปลี่ยนเป็น3ทาง
บัตรบองโพนที่เคารพงดทั้งหลายบัตร
อ๋อมอนิเตอร์2ใบครับ
สำหรับวันนี้ก็ น้องบานดูดีตัวรับลูกเฮยบัตร พุทธบาลโม เจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระไตร สมโภชเนียงสมโภชใบสไตรบัตร
ดีของเขา
ฮะ
ดีของเขา
เพราะฉะนั้นบองโพนคณะเจ้าภาพก็แดนบัตร
ดีของเขา แจ๋วเลยบอก
เตรียมปัจจุปัจจัยเครื่องทำทายทาน
ไปยืมหรือว่าเอาเลย
ดะซองทุกถวายลูกอ่อยเรียบร้อยพอได้บัตร
อันนี้ของ เขาเอามาให้ลองก่อน
จะน้ามาให้ลอง
จะโกธา
ใช่ครับ เขาเอามาป้ายยา
คลายเป็นเงี้ยจนิเตาก็พรีประกวดบัตร
จันอ้ำเอามาป้ายยาครับ
แสดงว่าอาจารย์อ้ำเขาจะเปลี่ยน
เจ็ดโกธาลูกโสดบุญบัตร
จันอ้ำเขาจะเอาไอ้ตัว
ลูก
990
เจริญพระพุทธมนต์โรย
แต่อันนี้มัน 890
ใช่ครับตัวนี้ 890
บันเผาพลึงต่อบัตร
อ๋ออาจารย์อ้ำเขาจะเปลี่ยนเป็น 990
ก็เลยสมโอกาสนี้บัตรบานจะเปลี่ยนปรับ
ใช่ครับ
ก็เลยเอาตัวนี้มาป้ายก่อน
ทางคณะเจ้าภาพ
เอามาป้ายยาก่อน
บานตเตรียม
ฟังเสียงใหม่ครับผม
ดะซองเพื่อถวายลูกสององค์นี้บัตร ประมาณองค์ก็แล้วแต่เจ้าภาพนิมนต์โมบัตร เกิดช่วงนี้ก็นำบานเดียบัตรเนี่ยก็ แต่งโคลนบานเลยบัตรแต่งโคลน บองสบายเมียนเอาในวิ่งบัตร เสื้อเชิ้ตสีขาวเมียนะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะให้ใส่เสื้อแขนยาว บัตรสมใจนะบัตรบองปูนตอนนี้ก็ นำบานวิดีโอต้อนรับลูกเคยบัตร ตามที่ นัดหมายบัตรจำปัวทา แล้วงี้จีนโตก็ฝนฟ้าอากาศก็ไม่แน่นอนบัตร จะปวดทางกระเดาบนจรันไงเฮย มันเด้งทางโมประจุมเนี่ยไงนาตีบัตร ก็เลยสถานที่นะตรงนี้บัตรบัตรสันติเพลงเคียลก็ <laughs> อันตรายครับอยู่ในที่โล่งที่แจ้ง ไปที่แตรก็ เพลงเคียลก็น่าจะสายบัตร เดี๋ยวบัตรเพลงก็ไม่เคียลก็พอ
โอ้เสียงไมค์แจ๋วเลยครับผมนะครับ ซาวิชั่นนะครับ ตัว890นู่นไฟดับเด่น ก็ได้มาทำไม
แม่นราตัวรับลูก จับตัวเลยบัตรรับลูกเลยช่วงนี้ ดีเจโชเฟอร์บัตรโชเฟอร์ได้เจ้าภาพ
ดีเจรับลูก
ไว้หวานตุกตัวรับลูกก็
โอ้
โรงพยาบาลให้บัตรโรงพยาบาลโมตีก็
ดีเจรับลูกเหรอ
ดีเจรับโล
อีก 30 นาทีรัฐบาลมุดรวยบัตร ก็เลยสมอย ทางคณะในเจ้าภาพบานปรับตุกออยตรับลูกก็ สมเจยจะบัตรตรับลูกบัตรให้บัตร
สามทางอ่ะเล่นสามทางตั้งแต่ตอนไหนนี่
ตอนแรกนะครับ
งานนี้เลย
ไม่ผมเล่นสามทางตลอดเนี่ย สามทางตลอด ก็ขี้เกียจเอามาอีกแท่นก็ ตู้แค่นี้ก็ โหลดสองโหลดสองกันเลย
4x4 พอดีเป๊ะนะ
พอดีเป๊ะครับ
โหล2 โอห์ม
ครับ
นะแจ๋วเลยมอนิเตอร์
เบส4ใบกลาง4ใบ
เออ
แหลม4
เออ
มอนิเตอร์2
เออ
ครับพอดีเลย
จบเลย
จบเลย
แจ๋ว
แจ๋ว
จอยอ
จอย
รถสีพอยนะ
สีโพยครับ
งานบวชพรุ่งนี้เนาะ
บทพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็แห่ด้วย
อันนี้รับแห่ด้วยเหรอ
แห่ด้วยครับ
รถแห่
ถาม
อ๋อ
ครับ
คันแดงคันแดง
คันแดงคันแดง
คันแดง แจ๋วครับประมาณนี้แหละพี่น้องมาเล่นๆเฉยๆครับไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายครับกับ
ห่างหายไปนานครับ
ห่างหายจากช่องไปนานจริงนะครับวันนี้พามาฟังเสียงไมค์นะครับไมค์ตัวใหม่ของเขานะครับโดนป้ายยาครับเซ็นมาก่อนนะครับ
โดนป้ายยาครับ เซ็นมา
ทุกอย่างเป็นของเซ็น แล้วค่อยตามใจทีหลังนะอาจารย์เนาะ
มาป้ายยาครับ มาป้ายยาโดยเฉพาะเลยเนี่ย
แน่นอนครับเจ้าของเดิมจะไปเล่น990
ใช่ครับ
อันนี้มัน 890
ตัวนี้ 890ครับ
ครับผม ทำไมมันต่างกันยังไงอาจารย์
มันน่าจะพวก คลื่นเขาจะเยอะกว่าตัวนี้หรือเปล่านะแล้วก็พวกไมค์พวกอะไรมันจะดูสวยกว่านี้
อ๋อเขาเป็นนักร้องเนาะ
ครับ
สายนักร้องต้องเน้นไมค์เสียงดีหน่อย
แต่ถ้าว่าพูดไปรุ่นนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง
โอเค
เพราะว่าเป็นสัญญาณคลื่นใหม่ มันไม่ขาด ถ้าเป็นไมค์ตัวเก่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว
มันขาดแล้วฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด
ใช่ครับเป็ดปัดเป็ดปัดเป็ดปัดรำคาญ
เสียง สัญญาณโดนรบกวน
แต่ตัวนี้เราสามารถสแกนคลื่นได้ตลอด
ตั้งคลื่นได้ด้วยไหม
ได้ครับสแกนได้ตลอด เวลาเรามาลงก็สแกนหาคลื่นก่อนว่าตัวไหนคลื่นไหนว่างสุด แล้วก็เอาคลื่นนั้น
อ๋อ แจ๋วครับ
ไปทุกที่ก็สแกนหาทุกที่
ลงงานที่ไหนก็สแกนตรงนั้น
ครับก็แป๊บเดียวแค่กดเอาตัวไมค์มาใส่ เขาก็จะสแกนเอง
อ๋อ แจ๋วเลยนะระบบใหม่ทุกวันนี้
เอาเดี๋ยวเปิดเพลง
พัฒนาไปเยอะ
เอา
เอาเพลงอะไร
ตัวเริ่มลึบ
ไม่ต้องเพลงแล้วมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฟังพูดไมค์แค่นั้นเลย
ฟังแค่ไมค์เนาะ
เพลงเดี๋ยวก็เปิดเพลงงานบวชไปครับผมนะครับ
เอาเลย
ก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายครับของอาจารย์มงคลก็น่าจะคุ้น หน้าคุ้นตาคุ้นหูกันนะครับ ระบบก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆครับเล็กๆน้อยๆทยอยไปสายสัญญาณก็อัปเดตเรื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็งานแห่ก็
ครับ ไปเรื่อยๆ
ๆสายสัญญาณก็ summer
รับอีก
หมดแล้วนะครับ เจ้านี้ก็ใช้แต่ทับนะครับ FC ทับของแท้ว่าจะไปเซ็นของพระอาจารย์พระอาจารย์ไม่ให้เซ็นสักที
พระอาจารย์ไม่ให้เซ็นครับ พระอาจารย์บอกว่าโอ้ยป่านนี้ขึ้นไปถึงไหนแล้ว ราคา
อ่ะไม่ต้องฟังอะไรมากมายจะเปิดเพลงเปล่าอ่ะเปิดไปอีกสักนิดนึงครับผม
เดี๋ยว รอเขาหน่อย
อ่ะ ต้องการเครื่องเสียงก็ฝากไว้ด้วยครับน้องชายผมเองครับมงคลสาวครับผม ช่อง YouTube มงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ
สลัญเมนสลัญแฮก็มีแต่แม่ว่าน้องเอา โกนน้องขอ น้องเตรา แม่น้องเอา ก็อ้อยอภัย ไงในอรนา แม่เอาบ้านตูลไตร บองปะโอนตาเยยโจลโมตูลไตร ทองคนี เม่นต้องรถเฮ แม่ติงต่อ ต้องกันเตรียมอ้อยบองปอนยังบ้านเรื่อม เนียงกันตรึม เนียงสรย เกยขอเกยข้างแม่น้องเอา มันทาโอย อ้อเดือตา เรือใหญ่ โจลโมตัวไตร ทองคนี มันอ้อยโกนปร คอนแม่ ណអ៊ីលគីបូត្រូវតាមប្រភេនីសំស័ក្តិស៊ីខនកូនប្រុសមុនទៅทหารអើយបុរីនសិនចសងគុណអយរនដងសមោមេរួប្រពន្ធអយ มันอ้อยโกนปรอกคอนแม่ นออีลกี บูត្រូវតាមប្រភេនីសំស័ក្តិស៊ីខនកូនប្រុសមុនទៅทหารអើយបុរីនសិនចសងគុណអយរនដងសមោមេរួប្រពន្ធអយថ្ងៃណែអរណាแม่เอาบานตูลไตร บองปะโอนตายาย โจลโมตูลไตร อนุโมทนี
เท่านี้แล้วกันครับผมนะครับ ไม่ได้พามาฟังระบบเสียงของมงคลซาวนานนะครับ เดี๋ยวก็จะลืมดอกเป็นดอกเบสเป็น Challenger
ตัวนี้ Challenger 650 ครับ
650 แล้วก็เสียงกลาง
เสียงกลางก็ E 200 S
E 200 S
แล้วก็มีไอ้ตูดม่วงส่งมาด้วย
ตุดม่วงผสมมา
2 ดอก
2 ดอก
ครับ แล้วก็แหลมก็คอม
แหลม
440
คอม 440 ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็ได้เนาะ
ได้ครับผม
แต่ว่าคลิปนี้มันจะมีอัปเดตมาเป็นไมค์
ครับไม่
แล้วก็
สายสัญญาณ
สายสัญญาณแล้วก็ไอตัว
ออเดีย
Audio Flex นะ ก็ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็ลงงานบวชในหมู่บ้านตัวเองด้วยครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ